สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับแตงโมอีกแล้วนะคะ วันนี้แตงโมอยู่ที่สำนักงานใหญ่เพชรยนต์เลยนะคะ วันนี้นะคะ แตงโมอยู่ที่โซนกระบะเลยกองทัพกระบะแบบนี้เลยทุกคน โอ้โห ไม่ว่ารุ่นอะไรนะคะ มีหมดเลยนะคะ Toyota D-Max นะคะ เชฟนะคะ ราคานะคะ จะบอกให้มีท้ายคลิปนะคะ มีรถคันหนึ่งนะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ทุกคนถูกมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแตงโมจะพาไปดูนะคะ ก่อนที่จะไปดูรถคันละกระบะ สองแสนห้าหมื่น นะคะ เรามาดูแต่ละคันกันบ้างนะคะ มาเป็นคันนี้เลยนะคะ เริ่มคันนี้เลยนะคะ ทุกคน คันนี้เป็น Toyota Revo นะคะ เป็น อ่าเครื่อง สองจุดสี่ นะคะ คันนี้เนาะ เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ สองแสน นะคะ คันนี้เนาะ คันนี้เป็นสีขาวนะคะ ทุกคน สีขาวมาพร้อมแคแคลรี่บอยข้างหลังเลยนะคะ ติดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคน ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนไม่อยากได้แคลรี่บอยข้างหลังนะคะ สามารถถอดออกได้นะสำหรับแคลรี่บอยคันนี้เนาะ ข้างในทุกคนบอกเลยข้างในคันนี้สวยมากๆเลยนะคะ ก่อนจะไปดูข้างในแตงโมจะมาบอกราคาก่อนนะคะคันนี้ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้เนาะ อ่า เรามาดูข้างในกันนะคะ เอาเลย อ่ะทุกคนเรามาดูเรามาดูด้านในกันนะคะ ด้านในเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเบาะเต็มๆแบบนี้เลยนะคะ ข้างในไม่มีช้ำเลยนะคะ ทุกคนเป็น smart cab ด้วยเนาะคันนี้ โอ้โห ดู cab นะคะ ทุกคน ดูความใหม่นะคะ ตรงนี้ก็อือหือเบาะใหม่เลยนะคะ ทุกคนยังไม่ได้แกะถุงพลาสติกออกเลยนะคะ นุ่มๆเลยเนี่ย แบบนี้เลย โหข้างในแบบเป็นเบาะหนังสีสันแบบ เป็นสีดำคุมโทนนะคะคันนี้เนาะเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะคะเป็นเกียร์ manual นะคะคันนี้เนาะคันนี้เป็นพวงมาลัยเป็น multifunction เลยนะคะ รับโทรศัพท์ได้เชื่อมบลูทูธได้นะคะ เปิดเพลงเสียบแผ่นซีดีได้นะคะคันนี้บอกเลยฟังก์ชันครบๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับรถคันนี้เนาะใครสนใจนะคะทักเข้ามาเลยนะคะอ่ะเรามาดูคันต่อไปกันทุกคน อ่ะ คันต่อไปเรามาดูคันนี้ก็ได้ทุกคนคันนี้เป็น Isuzu D-Max นะคะ ทุกคนเป็นปี สองพันสิบเก้า เนาะคันนี้เป็น นี่เลยเขาเรียกหน้าอะไรคันเนี้ย หน้า เออหน้าแบบนี้แหละทุกคน เป็น Isuzu D-Max นะคะ หนึ่งจุดเก้า เอส นะคะคันนี้เนาะปี สองพันสิบเก้า ทุกคนรถคันนี้มันพิเศษตรงที่ไมล์แปดหมื่นนะคะสำหรับคันนี้เนาะโอ้โหไมล์น้อยทุกคนคันนี้นานๆทีเข้ามาไมล์น้อยๆสภาพสวยๆแบบนี้นะคะเป็นสีขาวนะคะคันนี้เนาะ ราคาเรามาบอกราคากันบ้างนะคะราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะทุกคน เนี่ยสภาพมือสองสภาพใหม่สภาพดีขนาดนี้ไมล์น้อยขนาดนี้นะคะทุกคนใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะอยากได้แบบรถใหม่ๆแบบนี้นะคะไม่ต้องไปซื้อป้ายแดงเลยทุกคนคันนี้จบเลยที่นี่ที่เดียวนะที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ เรามีรับประกันโครงสร้างนะคะ รับประกันเลยนะคะ ยืนยันนอนยันเลยก็ได้ทุกคน ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้อย่างแน่นอนเลยนะคะ อีกอย่างนะคะ โปรโมชั่นเดือนนี้เลยนะคะ พิเศษสุดๆเลยนะคะ สิ้นสิ้นสุดโปรโมชั่นคือปลายเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ คือดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดห้าเก้า เท่านั้นเองนะคะ ห้า ปีนะคะ อ่า ห้า ปี สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ หก ปี เจ็ด ปี สองจุดเก้าเก้า นะคะ ทุกคน รถคันนี้บอกเลยนะคะ ได้ดอกเบี้ยพิเศษทุกคนคือ สองจุดห้าเก้า เท่านั้นเองนะคะ ใครที่อยากได้โทรกันเข้ามาเลยนะคะ มา มาดูด้านในกันทุกคนคันนี้ อ่า ด้านในนะคะ ทุกคนเป็นเบาะผ้าแบบนี้เนาะ เป็นเบาะผ้าข้างหน้าก็คืออ่าสองเบาะเบาะหน้านะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะหนังแบบยังเต็มๆอยู่เลยนะคะ ผ้าแบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ รถคันนี้เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ คันนี้เนาะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลย ฟังก์ชันครบนะคะ ทุกคนคันนี้ เอกสารเอกสารแบบรูปเล่มเล่มรถยังมีอยู่เลยนะคะ ข้างหลังนะคะ ที่นั่งตรงนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะ ทุกคนเบาะหนังเลยนะยกขึ้นจะเห็นตรงนี้ ที่เก็บอะไหล่แม่แรงอยู่ข้างล่างเลยนะคะ ทุกคนนี่เลย เรามีครบนะออกรถกับบริษัทเพชรยนต์นะคะ ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะไม่มีอะไหล่แม่แรงไปนะคะ มีไปทุกคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคันไหนนะคะ คันนี้บอกเลยโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมเลยนะคะ ทุกคนได้คันนี้เหมือนได้รถป้ายแดงเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังนี่เลย liner ยังแบบใหม่ๆแบบนี้อยู่เลยนะคะ ทุกคนก็จะมีรอยตามการใช้งานมาบ้างนะคะ ก็รถมือสองนะคะ ทุกคน ไง ป่ะเดี๋ยวไปพาไปดูคันต่อไปเลยนะคะ คันต่อไปคันนี้เลยนะคะ ทุกคนเป็น Toyota Revo เลยนะคะ เป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะคะ เครื่อง หนึ่งพันสี่ร้อย นั่นเองนะคะ ทุกคนเลขไมล์คันนี้อยู่ที่แสนห้านะคะ เลขไมล์แสนห้านี่ก็ถือว่าไม่ได้ไม่ได้เยอะนะคะ ทุกคนสำหรับสภาพสวยๆแบบนี้เนาะ ราคามาดูบอกปีกันดีกว่า ปีอยู่ที่ปี สองพันสิบเก้า นะคะคันนี้ปี สองพันสิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สี่ ปีทุกคน สี่ ปีสำหรับรถคันนี้เนาะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเอ่อคันนี้ก็เป็น Smart Cab เหมือนกันทุกคน สีขาวๆแบบนี้เลยนะคะ ไปเรามาดูคันต่อไปนะคะ ทุกคน เดี๋ยวไปดูคร่าวๆกันเนาะ อ่ะมาคันนี้เลยก็ได้ โอ้คันนี้เป็นสูงมากทุกคน สูงมากคันนี้ เดี๋ยวนะ มา คันนี้เป็น มิตซูบิชินะคะไททันโอ้โหคำว่าไททันทุกคนไททันก็ต้องแบบอย่างนี้เลยทุกคนไททันของจริงของแท้แน่นอน อ่า คันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบหก นะคะ ราคาอยู่ที่ อย่าตกใจนะทุกคนราคาที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับไททันตัวนี้เลยนะคะ เป็นสีบอลเทานะคะสำหรับคันนี้เนาะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบโอ้ทุกคนดูเทียบกับตัวนะคะ นี่นี่สิเขาถึงเรียกว่าไททันของจริง อ่าสวยงามมากๆเลยคันนี้ คันนี้จะเป็นเดี๋ยวดูเกียร์ให้แป๊บนึงคันนี้จะเป็นเกียร์ manual นะคะ ทุกคน เกียร์ manual ข้างในโอ้โหทุกคนอยากให้ทุกคนมาเห็นข้างในกันบ้าง ข้างในแบบนี้เลยนะคะ เป็นเบาะผ้าแบบนี้เลยนะคะ แบบเต็มๆเลยไม่มีช้ำเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะคือสวยมากๆเลย มาพร้อมจอ Android ทุกคนนี่ไม่ต้องติดเพิ่มแล้วมีให้มาเรียบร้อยนะคะสำหรับจอ Android เนาะ นี่เลย ฟังก์ชันครบๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนแถมแบบใครที่แบบว่าสายลุยอย่างเงี้ยแบบขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหแนะนำคันนี้เลยนะคะ ข้างในนะคะสวย อ่า ส่วนข้างหลังข้างหลังก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ทุกคนตรงนี้คือเป็นเบาะหนังเลยกว้างๆกว้างอยู่เนาะ ขยับเบาะด้านหน้าได้ก็ถือว่านั่งกว้างอยู่ อ่ะ ไม่เป็นไรอ่าถือว่ากว้างอยู่เนาะถือว่านั่งได้โอเคเลยแหละทุกคนเป็น Smart Cab เหมือนกันนะคะตัวนี้นะคะตัวสูงเลยนะคะเหมาะนะคะเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าแบบ อ่าขนของแบบไปแบบไล่ไปสวนอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนคือแบบลุยแน่นอนลุยได้แบบ โอ้โห สุดคันนี้บอกเลยใครที่สนใจนะคะสามารถทักข่าวเข้าหาแตงโมได้เลยนะคะ สำหรับไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะใครที่สนใจกระบะในเฉพาะไลฟ์นี้นะคะแตงโมฟรีน้ำมันเต็มถังไปเลยทุกคน อ่าใครไม่แถมแตงโมแถมเองนะคะทุกคนสำหรับ รถกระบะสำหรับคลิปนี้นะทุกคนจะไปแบบขอน้ำมันฟรีเต็มถังคลิปอื่นไม่ได้นะคะทุกคนเฉพาะคลิปนี้เนาะ มามาดูคันต่อไปเลยเป็นคันนี้เลยนะคะเป็น Toyota Revo นะคะ Toyota Revo คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะคันนี้แตงโมเคยรีวิวไปแล้วทุกคนมีคลิปเต็มนะดูช่องได้เลยนะคะคันนี้เนาะรีวิวแบบละเอียดเลยนะคะ คันนี้ไมล์หกหมื่นปี สองพันสิบแปด นะคะนี่เลย สีสันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไมล์หกหมื่นทุกคนคือโอ้โหแทบจะ ไม่ได้ใช้งานเลยก็ว่าได้คันนี้นะคะ สนใจติดต่อมาเลยนะคะที่ ศูนย์ เก้า สาม สาม ห้า แปด ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง นะคะหรือเข้ามาหาแตงโมได้นะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เสรีไทยหกสิบแปดแยกที่หนึ่งกันเข้ามาได้เลยนะคะอ่ะมาคันต่อไปเลยทุกคน วันนี้อาจจะแบบว่า รีวิวไม่หมดนะทุกคนก็แบบเอาเป็นแบบ ส่วนแบบนั่น เอาเป็นส่วนหนึ่งก็แล้วกันนะคะทุกคนนี่เลยไฮไลท์มันอยู่ที่ตัวนี้เลยทุกคนว่าจะเป็นคันสุดท้ายก็เดินผ่านมาพอดีอ่ะเอาเป็นคันนี้เลยคันนี้เป็นเชฟโรเล็กนะคะทุกคนเชฟโรเล็กเครื่อง สองจุดห้า นะทุกคนคือราคาคันนี้ตามจริงตั้งขายอยู่ที่ สองแสน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แต่ถ้าซื้อกับแตงโมในคลิปนี้เลย เหลือแค่ สองแสน ห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ทุกคน รถเป็นปี สองพันสิบสาม นะคะ เลขไมล์แสนเก้านะคะ คันนี้เนาะ ถือว่ารถปี สิบสาม ผ่านมาแล้ว สิบ ปี สภาพยังโอ้โหทุกคน สวยๆอยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะ ใครสนใจโทรกันเข้ามาเลยนะคะ อ่า เรามาไปทีละสองคันดีกว่า คันนี้เป็น Isuzu D-Max นะคะ คันนี้เนาะ Isuzu D-Max สี่ประตูเลย มาต่อคันนี้เลย เป็นสีขาวมุกนะคะ คันนี้เนาะ สภาพคือแบบสวยมากๆเลยนะ เดี๋ยวไม่แน่ใจปี เดี๋ยวไปดูปีแป๊บนึง อ่า คันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะสำหรับ Isuzu คันนี้เนาะ ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ Isuzu คันนี้เนาะ สี่ประตูแบบนี้เลยนะคะ ใครที่มองหาสี่ประตูอยู่นะคะ มาเลยแนะนำคันนี้เลยนะคะ ไปคันต่อไปเลย นี่ มา เรามาดู Toyota Revo คันนี้นะคะ Toyota สี่ประตู Revo คันนี้เนาะ เป็นไฮลักซ์ยกสูงแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนได้สี่ประตูด้วยนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้เนาะ ทุกคนใครที่แบบว่าอยากได้แบบกระบะสีดำอะไรแบบนี้นะคะ นี่เลยแตงโมแนะนำคันนี้เลยนะคะ สภาพสวยนะคะ ไม่มีชนมาแน่นอนเลยนะคะ คันนี้นะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมเลยนะคะ กล้าการันตีเลยทุกคน มา คันนี้เลยก็ได้ มามาต่อกันที่คันนี้เนาะ คันนี้เป็น Isuzu D-Max เครื่อง สองจุดห้า นะคะ ทุกคนเป็นปี สองพันสิบสาม เนาะ นี่เลย ดูใบสคบได้เลยนะคะ ทุกคน ปี สองพันสิบสาม ไมล์สองแสนนะคะ คันนี้เนาะ เป็นสีดำปี สองพันสิบสาม ไมล์สองแสนก็ถือว่าใช้งานมาพอดีพอดีทุกคน มันก็ไม่ได้มาก มันก็ไม่ได้น้อยเนาะ เออ พอดีพอดีแล้วกัน ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้เนาะ ได้เป็นสี่ประตูด้วยนะคะ ทุกคน ราคา สี่แสน ถือว่า คุ้มอยู่เนาะ ถ้าเกิดว่าใครที่มองหา อ่า สี่ประตูอยู่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบกระจกก็จะเป็นกระจกเดิมกระจกแท้จากโรงงานเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจกนะคะ หรือว่าโครงสร้างนะคะ บอดี้นะคะ ข้างใน โอ้โห ทุกคน ซื้อรถกระบะเหมือนได้รถเก๋งอีกคันเลยนะคะ แถมขนของได้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้เนาะ สภาพสวย โอ้ทุกคนไม่รู้จะบรรยายยังไง แถมได้จอ Android ไปด้วยนะคะ ทุกคน เชื่อมบลูทูธเปิดเพลงฟังเพลงได้นะคะ มา เดี๋ยวเหลืออีกดูอีกสักประมาณ นิดๆนะคะ ทุกคนสำหรับใครที่สนใจคันไหนนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ มาคันนี้ก็จะเป็น Isuzu นะคะ Isuzu D-Max ปี สองพันสิบแปด ราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สีขาวมุกแบบนี้เลยนะคะ สี่ประตูนะคะคันนี้ มามาคันนี้เลยนะคะ คันนี้ คันนี้บอกเลยสวยมาก เป็น Toyota Revo นะคะทุกคนปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์นี่แบบน้อยน้อยสุดๆเลย เลขไมล์เจ็ดหมื่นทุกคน เลขไมล์เจ็ดหมื่นปี สองพันสิบเก้า ถือว่าใช้งานมาน้อยมากๆเลยนะคะ เจ้าของเดิมคือรักษาดีมากๆนะคะสำหรับคันนี้เนาะ แทบจะไม่มีรอยอะไรเลย ทุกคนเหมือนรถป้ายแดงเลยก็ว่าได้คันนี้อ่ะแต่งแม็กมาแล้วนะคะ เป็นแม็กแม็กแบบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนโอ้โหคือแบบมันไม่รู้จะแบบบรรยายความสวยมันยังไงทุกคนอยากให้ทุกคนแบบเข้ามาเห็นนะคะ ทุกคนถ้าใครที่อยู่ใกล้ๆนะคะ ใกล้กรุงเทพนะคะ สามารถเข้ามาดูได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ หรือใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สามารถมาอ่าดูได้เหมือนกันอ่ะดูได้ทางไหนใช่ไหมคะเดี๋ยวอ่าบอกแตงโมมานะคะ ว่าอยากดูคันไหนนะคะ อยากดูคันไหนเป็นแบบพิเศษไหมเดี๋ยวแตงโมจะถ่ายรีวิวทั้งด้านนอกด้านในให้อย่างละเอียดเลย แล้วก็ส่งไปให้ดูนะคะ ถามว่าส่งคลิปวิดีโอไปดูแล้วแล้วก็จะซื้อยังไงนะคะอ่าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านเลยนะคะ แล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ให้ถึงหน้าบ้านเหมือนกันนะคะอ่าต่างจังหวัดก็สามารถออกรถได้นะคะ ทุกคนนี่เลยอ่าคันนี้เราบอกราคาไปหรือยัง ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับ Toyota Revo คันนี้เนาะเป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะคะ มาตากล้องมานี่เลย เราดูแบบ Isuzu กับ Toyota ไปเยอะแล้วนะคะ เรามาดูคันนี้บ้างนะคะ คันนี้เลย คันนี้เป็น Nissan Navara นะคะ Black Edition เลยคันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ จะบอกว่าทุกคน คันนี้ทีเด็ดเลยจะบอกว่าเลขไมล์สามหมื่นเลขไมล์สามหมื่นถามว่าเจ้าของเดิมเขาใช้งานมายังไงเลขไมล์สามหมื่นนะคะแทบจะไม่มีรอยการใช้งานเลยทุกคน ฝากระโปรงไอ้แบบข้างหน้าเดิมๆเลยนะคะ เสียงยังใสๆอยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะทุกคนคือไม่รู้จะบรรยายความใหม่มันยังไงนะคะเป็นรถปี สองพันสิบเก้า แต่เลขไมล์สามหมื่นนะคะ ทุกคนราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเนาะคันนี้ อ่า เรามาดูด้านในกันบ้างเนาะอ่าด้านในนะคะ ทุกคน ด้านในจะเป็น ด้านในจะเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเบาะหนังนะคะ ทุกคนแล้วก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมหน้าจอแบบนี้เลยนะคะคันนี้มันมีกล้องกล้องถอยนะคะ ทุกคนมีกล้องถอยมาให้แล้วนะคะคันนี้บอกเลยค่ะได้คันนี้ไปคือคุ้มมากๆเลขไมล์สามหมื่นเลขไมล์สามหมื่นกับราคาสี่แสนซื้อมือสองดีกว่ามือหนึ่งทุกคนถ้าเลขไมล์ขนาดนี้เนาะไม่มีปัญหาจุกจิกอย่างแน่นอนเลยนะคะคันนี้แถมได้ดอกเบี้ยโดนใจด้วยนะคะ ดอกเบี้ยที่เริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้า เท่านั้นเองทุกคนใครที่สนใจคันนี้นะคะ สามารถติดต่อแตงโมเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ เก้า สาม สาม ห้า แปด ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง นะคะไป ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แตงโมจะขอจบการรีวิวคลิปไปกับ รถนี่เลยนิสสันนาวาร่าคันนี้เลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ที่ ศูนย์ เก้า สาม สาม ห้า แปด ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง นะคะ หรือเข้ามาหาแตงโมได้ที่บริษัทเพชรยนต์เลยนะคะ ที่สาขาใหญ่นะคะ เสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งนะคะ ก่อนจากกันนะคะ แตงโมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามแตงโมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวรถต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้แตงโมขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ